Tesla Model Y Juniper คาดเปิดตัวไตรมาสที่ 1 ปี 2025 มี 7 ที่นั่งให้เลือกนะครับ สำหรับ Tesla Model Y ถือเป็นรถยนต์ไฟฟ้านะครับที่ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จทั่วโลก และตอนนี้ถึงเวลาจำเป็นจะต้องมีการปรับโฉม ทาง Tesla เองนะครับก็กำลังปรับปรุง Model Y ให้เหมือนกับ Model 3 Highland แต่ยังไม่ชัดเจนนะครับว่าจะพัฒนาและปรับปรุงอะไรบ้าง ที่สำคัญก็คือช่วงไหนจะเป็นช่วงการเปิดตัวอย่างเป็นทางการสำหรับ Model Y Juniper เมื่อประมาณเดือนมิถุนาที่ผ่านมานะครับ อีลอน มัสก์เองก็เคยบอกไว้ใน X นะครับว่า เราคงไม่ได้เห็น Model Y โฉมใหม่ในปี 2024 แน่นอน ซึ่งอาจจะทำให้ยอดขาย Tesla ลดลง ก็ปีนี้ก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ แม้ว่าตลาดจะเต็มไปด้วยรถคู่แข่งที่น่าดึงดูดมากขึ้นทุกวัน มีตัวเลือกมากมายสำหรับท้าทาย Model Y นะครับ ได้สมน้ำสมเนื้อ หรือว่าตอนนี้นะครับถือว่ายอดจำหน่ายพูดเลยนะครับว่าทางค่าย BYD ตอนนี้นำทางตัว Tesla ไปมากแล้วนะครับ แต่ล่าสุดนะครับ National Business Daily ของจีนเนี่ยมีการออกมาเผยว่า Tesla น่าจะเปิดตัว Model Y โฉมใหม่ ในไตรมาสแรกของปี 2025 โดยอ้างจากแหล่งข่าวจากซัพพลายเออร์นะครับที่บอกว่า Model Y ใหม่เนี่ย จะมีทั้งรุ่นที่ 5 ที่นั่งและก็ 7 ที่นั่ง ซึ่งหมายความว่ารุ่น 7 ที่นั่งเนี่ย จะมีเฉพาะในอเมริกา และเป็นตัวเลือกที่ต้องจ่ายเพิ่มถึง 2,000 ดอลลาร์หรือประมาณ 68,000 บาท อาจจะมีขายในจีนและยุโรปด้วยในปลายปี 2025 นะครับ แต่ข้อมูลนี้นะครับยังไม่มีการยืนยันที่ชัดเจนนะครับ เพราะก่อนหน้านี้ในเดือนกันยาของปี 2023 สื่อเดียวกันนะครับเคยบอกว่า Model Y โฉมใหม่ จะมาในช่วงครึ่งแรกของปี 2024 แต่ก็เลื่อนออกไปเรื่อยๆนะครับ กล่าวได้ว่านะครับทาง Tesla เนี่ยก็กำลังทุ่มเทเวลาทั้งหมดนะครับเพื่อจะพัฒนา Model Y ออกมานะครับซึ่งก็จะเปิดตัวในงานพิเศษในวันที่ 10 ตุลาส่วนยอดขายทั่วโลกของ Model Y ยังไม่ได้ไปสวยนะครับการปรับโฉมในปี 2024 จึงอาจไม่จำเป็นสำหรับ Tesla นะครับเมื่อ Tesla มองว่าก็เลยมีการเลื่อนออกไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ทั้งคู่แข่งอย่าง BYD เนี่ยก็เทคโนโลยีเหนือกว่า Model Y มากๆนะครับ และอีกหลายอย่างนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงใน Model Y ก็จะคล้ายกับ Model 3 Highland เช่นการปรับโฉมด้านหน้าด้านหลังใหม่ อาจจะมีแถบไฟเต็มแบบกว้างมาให้นะครับล้อเนี่ยก็น่าจะดีไซน์ใหม่สีใหม่ ภายในก็จะมีการเปลี่ยนคันโยกเกียร์หลังพวงมาลัยแล้วนะครับหน้าจอ Infotainment กลางจะได้รับการอัปเกรดและวัสดุต่างๆเนี่ยภายในจะมีคุณภาพที่ดีขึ้นรวมถึงวิธีการประกอบที่แน่นมากขึ้นนะครับ เจ้าตัวโมเดล 3 เองนะครับก็มีการผลิตในจีนและได้รับการปรับปรุงใหม่ เราทดสอบเมื่อต้นปีนะครับรู้สึกว่าคุณภาพการประกอบจะดีกว่าเดิมมากๆ ก็น่าจะคาดว่า Model Y นะครับในปี 2025 ก็น่าจะได้อานิสงส์นะครับของการประกอบที่ดีขึ้นแน่นอนนะครับ ตัว Tesla เองนะครับได้มีการปรับช่วงล่างระบบการสั่นสะเทือนของโมเดล 3 ให้ดีขึ้น และนั่นเองนะครับโมเดล Y ก็น่าจะดีขึ้นมากเช่นกัน ตามที่เห็นในโมเดล 3 Performance ใหม่ Tesla นะครับน่าจะทำให้โมเดล Y Performance เนี่ยมีการออกแบบกันชนหน้าและหลังที่ดูดุดันขึ้นเบาะนั่งมีความสปอร์ตโอบกระชับตัวมากขึ้น และเบรกที่ใหญ่ขึ้นรวมถึง แคปเปอร์นะครับแบบปรับได้ และอาจจะมีการส่งกำลังนะครับที่มากกว่ารุ่นก่อนปรับโฉม ข้อมูลทั้งหมดนะครับก็ยังไม่มีการยืนยันออกมานะครับ แต่ว่าทางสื่อจีนเองนะครับก็มีการคาดการณ์ว่าจะไตรมาสแรกนะครับ แต่ทั้งนี้นะครับต้องบอกว่าตลาดประเทศไทยเองเนี่ย การแข่งขันสูงมากๆนะครับ ระหว่าง BYD กับ Tesla หรือว่า รถไฟฟ้ายี่ห้ออื่นที่กำลังจะทำตลาดอยู่นะครับ เพราะว่าหัวใจหลักของรถไฟฟ้ามันคือแบตเตอรี่ครับ ถ้าได้แบตเตอรี่ที่ถูกและดีนะครับ ทนทาน นั่นหมายถึงว่า รถยนต์ยี่ห้อนั้นแบรนด์นั้นจะครองตลาดนับจากนี้ไป ส่วนในวันนี้ทาง CAR Magazine Thailand ของเราต้องจากลาไปก่อนนะครับ ทิ้งท้ายด้วยแค่นี้นะครับ ไว้ให้คิด สวัสดีครับ